คุณอ่อนแอพอที่พระเจ้าจะใช้คุณไหม โดย เจสสิก้า ทัน ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ ฉันต้องต่อสู้กับความวิตกกังวลเมื่อต้องจากครอบครัวเสมอ เป็นเวลานานแล้วที่การไปเรียนหรือทำงานต่างประเทศเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน แต่เมื่อตอนที่ฉันอายุ สิบเก้า ฉันได้มีโอกาสไปฝึกงาน ห้า เดือนเพียงลำพังที่ซานฟรานซิสโก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรที่เรียน ช่วงเวลานั้น ฉันมั่นใจว่าฉันไม่มีความกังวลต่อการต้องจากครอบครัวอีกแล้ว เพราะฉันไม่ได้รู้สึกหวั่นวิตกต่อการเดินทางไปอีกประเทศหนึ่งด้วยเครื่องบิน ซึ่งใช้เวลาถึง สิบเจ็ด ชั่วโมง ประกอบกับการกลับบ้านในช่วงนั้นไม่มีอะไรที่น่าสนใจ ฉันจึงกระตือรือร้นที่จะเดินทางออกไปใช้ชีวิตนอกสิงคโปร์ แต่เมื่อฉันกลับไปที่สิงคโปร์และได้อยู่กับครอบครัวอีกครั้ง ความวิตกกังวลต่อการแยกจากของฉันกลับมาอีกครั้ง ช่วงเวลาก่อนที่ฉันจะเริ่มเรียนมหาวิทยาลัยที่เมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย ความสัมพันธ์ของฉันกับพ่อแม่แน่นแฟ้นมาก ฉันจำได้ว่าฉันจมดิ่งไปกับความเศร้าเมื่อพ่อแม่ของฉันอำลาฉัน หลังจากที่ใช้เวลาสองอาทิตย์ช่วยฉันจัดการสิ่งต่างๆในเมลเบิร์น ตลอดช่วงเวลาในการเรียนมหาวิทยาลัย รูปแบบของความวิตกกังวลต่อการแยกจากของฉันสังเกตได้ง่ายมาก มันจะเริ่มขึ้นหนึ่งหรือสองวันก่อนที่ฉันจะต้องกลับไปเรียน หลังจากที่ใช้เวลาช่วงวันหยุดฤดูร้อนที่สิงคโปร์ อย่างไรก็ตาม ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า ความกังวลได้กลับมาหาฉันและครั้งนี้ยาวถึงหนึ่งสัปดาห์ก่อนเดินทาง เจ็ดวันที่ฉันมักตื่นขึ้นมาเพราะความหวาดกลัวอย่างท่วมท้นที่จะต้องจากบ้าน มันทำให้ฉันไม่อยากลุกขึ้นจากเตียง เพราะนั่นหมายความว่าฉันต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าฉันจะต้องจากบ้านไปในเร็วๆนี้ ไม่ว่าเพื่อนหรือครอบครัวของฉันจะคอยปลอบโยนฉันมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำให้ความรู้สึกแย่ๆข้างในที่คอยควบคุมฉันอยู่หายไปได้ สันติสุขจากพระเจ้าที่ไม่สามารถอธิบายได้ หนึ่งวันก่อนที่ฉันจะบินกลับไปเมลเบิร์นในเดือนกุมภานั้น ความหวาดกลัวกลับมาโจมตีฉันอีกครั้ง มันทำให้ฉันรู้สึกหายใจไม่ออกและหวิว ฉันร้องต่อพระเจ้า ถามคำถามเดิมที่ฉันถามพระองค์เมื่อหลายวันก่อน ทำไมพระองค์ไม่เอาหนามใหญ่นี้ออกจากเนื้อของฉัน ทำไมฉันถึงไม่ดีขึ้น ทำไมฉันต้องเผชิญความสิ้นหวังนี้ไปเรื่อยๆ แน่นอนว่ามันมาถึงจุดที่แย่ที่สุด แต่ในขณะที่ฉันกำลังครุ่นคิดกับตัวเองเงียบๆ มีเสียงหนึ่งดังก้องขึ้นในหัวของฉัน มันชัดเจนว่า ฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่าฉันอ่อนแอมากเพียงใด เพื่อพระบิดาของฉันจะแสดงให้เธอเห็นว่าพระองค์แข็งแรงมากเพียงใด ราวกับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานคำพูดเหล่านี้เพื่อให้ฉันพูดกับตัวเอง และนำความคิดของฉันออกจากคำถามวังวนเหล่านั้น และฉันได้ยึดเสียงนั้นเพื่อช่วยฉันจากคลื่นแห่งความกังวลที่ซัดเข้ามาลูกแล้วลูกเล่า การยึดเสียงของพระวิญญาณทำให้ฉันตระหนักว่าพระเจ้าคือผู้เดียวที่เข้าใจฉันอย่างแท้จริงในความทุกข์ที่ฉันเผชิญ พระองค์คือผู้เดียวที่ช่วยฉันออกจากสิ่งเหล่านั้นด้วยวิธีการของพระองค์ ฉันยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระองค์ อธิษฐานต่อพระองค์ให้ความอ่อนแอของฉันถวายเกียรติแด่พระองค์ ถึงแม้ว่าฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร ในคืนนั้น สันติสุขที่เกินความเข้าใจได้เติมเต็มฉัน และเป็นครั้งแรกในอาทิตย์นั้นที่ฉันได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ พระเจ้าสามารถใช้ความอ่อนแอของเราเพื่อให้เกิดผลดี อย่างไรก็ตาม ฉันไม่เข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าในเรื่องความเจ็บปวดของฉัน จนสองเดือนต่อมา ในค่ายโบสถ์ของฉันที่จัดขึ้นในช่วงอีสเตอร์เพื่อนักศึกษามหาวิทยาลัย ค่ายนี้ใช้พระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงสิบเป็นพระคัมภีร์หลักสำหรับค่าย แต่ว่าเรามีของล้ำค่านี้อยู่ในภาชนะดิน เพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเอง เราเผชิญความยากลำบากรอบด้าน แต่ก็ไม่ถูกบดขยี้ เราสับสน แต่ก็ไม่หมดหวัง เราถูกข่มเหง แต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้ง เราถูกตีให้ล้มลง แต่ก็ไม่ถูกทำลาย เราแบกความตายของพระเยซูไว้ในร่างกายเสมอ เพื่อว่าชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในร่างกายของเราด้วย และเป็นธรรมเนียมที่ในคืนสุดท้ายจะมีนักศึกษาจำนวนมากเลือกที่จะไม่นอนทั้งคืนเพื่อพูดคุยกับคนอื่นๆ และภายใต้หัวข้อค่ายและข้อพระคัมภีร์ ฉันจึงแบ่งปันเรื่องราวของฉันกับเพื่อน เกี่ยวกับการต่อสู้กับความวิตกกังวลต่อการจากกัน และการพบสันติสุขในพระเจ้าของฉัน ในขณะที่ฉันแบ่งปัน เพื่อนคนหนึ่งของฉันเริ่มร้องไห้ เธอยอมรับว่าเธอรู้สึกว่าเธอไม่ดีพอในสายตาของพระเจ้า เธออยากมีประสบการณ์ได้พบพระเจ้าเหมือนที่ฉันได้พบ และเธอสงสัยว่าหากถึงที่สุดแล้วพระเจ้าจะไม่สนใจไยดีในตัวเธอหรือไม่ เรื่องนี้ทำให้ใจของฉันแตกสลาย แน่นอนว่าคำที่พระวิญญาณบอกฉันนั้นยังคงทรงพลังเหมือนตอนที่ได้ยินในช่วงเวลาที่ความหวาดกลัวจู่โจมฉัน ฉันรู้สึกว่าจะต้องบอกเธอว่าเธอเป็นที่รักของพระเจ้ามากเพียงใด พระองค์ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่ออำนาจแห่งความกลัวและความบาปจะไม่สามารถยึดเราไว้ได้ และจะไม่ทอดทิ้งเมื่อชีวิตของเราแตกสลายไม่มีชิ้นดี ความจริงคือเราทั้งหลายไม่ดีพอ เราไม่สามารถผ่านสมรภูมิชีวิตนี้ไปด้วยการต่อสู้กับความมืดมนและการแก้ไขปัญหาที่แตกสลายของเราเพียงลำพัง นั่นคือเหตุผลที่เราต้องการพระคริสต์ บทใหม่ หลายเดือนต่อมา ฉันได้พบเพื่อนคนนั้นของฉันอีกครั้งในวันขอบคุณพระเจ้า เธอเล่าให้ฟังว่า เธอยังคงยึดมั่นในคำอธิษฐานนั้น และคำอธิษฐานนั้นส่งผลต่อความคิดจิตใจของเธออย่างไร เธอแบ่งปันต่ออีกว่า พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์เองแก่ชีวิตเธออย่างไร ฉันตระหนักแล้วว่าการได้พบพระองค์ในความอ่อนแอของฉัน ทำให้ฉันเข้าใจความสงสัยในพระเจ้าของเพื่อน ดังนั้นฉันจึงสามารถช่วยเธอในแบบที่ทำให้เรามั่นใจในความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา ฉันรู้ว่ามันอาจจะไม่ได้ฟังดูยิ่งใหญ่ แต่มันคือบทเรียนบทใหม่ในการเดินทางของฉันกับพระเจ้า ฉันยังคงต่อสู้กับความวิตกกังวลต่อการจากกัน มันอาจไม่ได้หายไปอย่างอัศจรรย์ แต่เมื่อฉันได้พบเหตุผลที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความอ่อนแอของฉัน ทำให้มุมมองของฉันต่อความทุกข์ยากนี้เปลี่ยนไป ฉันเคยคิดว่าการหาเหตุผลให้กับความเจ็บปวดจะทำให้ความเจ็บปวดนั้นน้อยลง แต่การหาเหตุผลกลับนำฉันไปสู่การตั้งคำถามกับพระเจ้าและโทษพระองค์ทั้งๆที่ไม่มีความจำเป็น อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ฉันสามารถมองความเจ็บปวดด้วยความมั่นใจว่ามันไม่มีอำนาจเหนือฉัน เพราะพระประสงค์ของพระเจ้าในความเจ็บปวดได้มอบชัยชนะให้แก่ฉัน ด้วยเหตุนี้ฉันจึงกลับมาเชื่อมั่นในความรักอันสัตย์ซื่อของพระเจ้า โดยไม่คำนึงถึงพายุและความไม่แน่นอน ฉันรู้ว่าพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราต่อสู้ด้วยตัวเราเอง